สวัสดีค่ะ Instructor Beam นะคะ วันนี้จะมาสอน Pilates Mat ในส่วนของหน้าท้องนะคะสี่ท่าที่เราจะสอนนะคะ เป็นสี่ท่าที่เน้นหน้าท้องเป็นหลักเลยนะคะค่ะมาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ ท่าแรกค่อยๆนอนหงายก่อนนะคะ โอเค กดหลังล่างชิดกับเบาะนะคะ จากนั้นค่อยๆยกขาเป็น สี่สิบห้า องศานะคะช้าอ่ะแค่สี่สิบห้าองศาในลักษณะนี้นะคะ มือทั้งสองข้าง ยกขึ้นทางด้านบนนะคะ ในลักษณะแบบนี้เลย โอเค จากนั้น ค่อยๆกดขาข้าง ขวาลงพร้อมกับแขนข้างซ้าย ยกขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ในลักษณะนี้ช้าๆ หายใจเข้า เป่าลมออกนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆว่ายกลับมาท่าเดิมนะคะ จากนั้นสลับข้างเป็นข้างซ้าย ขาข้างซ้ายกดลงช้าๆพร้อมกับขาข้างขวายกขึ้นเหนือศีรษะ หายใจเข้ากลับมาท่าเริ่มต้น เป่าลมออกสลับข้างค่ะ หายใจเข้ากลับมาดึงกลับมานะคะ โอเคทำสิบสองครั้งนะคะ โอเค หายใจเข้า อึ๊บ พยายามขาให้ตึงไว้กดหลังล่างลงชิดกับเบาะไว้นะคะ อย่าให้หลังล่างหลุดนะคะ จะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะคะ แล้วออกเสร็จ ต่อไป พยายามกดหลังล่างล็อกไว้ ขาตึงไว้นะคะ ในท่านี้จะฝึกประสาทสัมผัสนะคะอาจบางคนอาจจะงงๆอ่าทำแบบนี้ โอเคพยายาม ตั้งสติอยู่กับตัวเองไว้นะคะ แล้วก็กำหนดลมหายใจด้วยนะคะ หายใจเข้าหนึ่งครั้งแล้วค่อยเป่าออกค่อยกดลงช้าๆอ่ะแบบนี้ช้าๆ อึ๊บโอเค ในส่วนของท่าแรกนะคะทำสิบสองครั้งนะคะ ใครไหวเพิ่มเซตได้ สองถึงสาม เซตนะคะ ส่วนในท่าที่สองนะคะ นอนหงายเหมือนเดิมเลยนะคะ กด พร้อมกับกดหลังล่างลง ขา ขึ้นชี้บนเพดานนะคะ ในลักษณะแบบนี้เลย โอเค จากนั้นมือสองข้างวางขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้นะคะ จากนั้นจะให้ค้นขึ้นมาพร้อมกับกางขานะคะ หายใจเข้าเป่าลมออก แบบนี้ หายใจเข้าหุบขาพร้อมกับลดลำตัวลง เป่าลมออก กางขา หายใจเข้าเกร็งท้องให้เยอะ เป่าลมออก เก็บคาง หายใจเข้า เป่าลมออก สาม ทำสิบสองครั้งต่อเนื่องนะคะ หายใจเข้าลึกเป่าลมออกยาว สี่ ไป ห้า หก เจ็ด อย่าลืมเก็บคางนะคะ ระวังจะปวดหลังปวดคอนะคะ เก็บคาง แนบกับอกไว้หนึ่งกำปั้นนะคะ หายใจเข้า เป่าลมออก เก้า โอเค ท่าที่สามเหมือนกันเลยนะคะ มือสองข้างวางไว้ที่ข้างลำตัวนะคะ กดหลังล่างลงพร้อมยกขาขึ้น สี่สิบห้า องศานะคะ จากนั้นค่อยๆไขว้ขวา ลง ขึ้นแบบนี้ ซ้ายขวาแบบนี้นับหนึ่งนะคะ สิบสอง ครั้งต่อเนื่องเลย พยายามกดหลังล่างไว้ สายตามองทางด้านบนนะคะ เกร็งหลังไว้ กดหลังล่างไว้นะคะ เกร็งท้อง หายใจเข้าออกออกค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ สอง หนึ่ง สอง ขาตึงไว้ สาม กดหลังล่างไว้ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค สำหรับ option นะคะ ใครที่เฉียง สิบห้า องศาแล้วหลังแอ่นนะคะ พยายามลดมุมขึ้นมา แล้วก็สามารถ ทำให้เป็นมุมตรงแบบนี้ได้นะคะ เพื่อสำหรับใครที่ยังไม่มีหน้าท้องที่แข็งแรงหรือหลังนะคะก็สามารถล็อกหลังได้ พยายาม ขาชี้ตรงแบบนี้ได้ ให้หลังพยายาม โฟกัสที่หลังให้หลังกด ชิดกับเบาะไว้แล้วก็หน้าท้องเกร็งนะคะ โอเค ในส่วนของท่าสุดท้ายนะคะ จะเซตท่าเหมือนท่าเมื่อกี้เลยนะคะ คือเหยียดขาตรง สี่สิบห้า องศา แต่มือจะไม่วางไว้ข้างลำตัวแล้ว มือจะวางไว้ที่ท้ายทอย ในลักษณะแบบนี้ โอเค จากนั้นค่อยๆ เป่าลมออก ค่อยๆ เอาศอกแตะกับเข่านะคะ ช้าๆ แบบนี้ จากนั้นค่อยๆ หายใจเข้า ค่อยๆ เหยียดขา แบบนี้นอนลงช้าๆ เป่าลมออก ค่อยๆ เข่าแตะศอกช้าๆ หายใจเข้าเหยียดขา เป่าลมออก เข่าแตะศอก อ่ะ ค่อยๆ ศอกค่อยๆ เปิดกลางพร้อมกับเหยียดขาไปทางด้านบนนะคะ อ่ะ สลับนี้ ต่อเนื่อง สิบสอง ครั้งเลยค่ะ อึ๊บ เป่าลมออกยาว สี่อย่าให้หลังล่างหลุดนะคะ เกร็งท้องไว้เยอะ โฟกัสท้องไว้เยอะ พยายามหายใจด้วยนะคะ โอเค สำหรับสี่ท่าเสริมความแข็งแรงให้หน้าท้องนะคะ เป็นท่านอนสี่ท่าง่ายๆนะคะ ที่สามารถทำตามกันได้ที่บ้านเลยนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหมั่นล้างมือ พกเจลแอลกอฮอล์ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็สวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ Instructor Beam ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ